สวัสดีครับ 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 นะครับ ขอสวัสดีเพื่อนเฟซนะครับ สวัสดีเพื่อนเฟซนะครับ วันนี้นะครับก็เอามิกตัวน้อยนะครับ มารีวิวนะครับ เป็นสินค้านะครับ ตัวนี้นะครับเป็นมิกที่ใช้ใช้ในบ้านได้นะครับ ใช้ในบ้าน ใช้ในรถ ใช้เครื่องเสียงกลางแจ้ง ใช้ได้หมดนะครับ ก็เป็นมิกที่ก็คุ้มคุ้มราคานะครับ ก็หลักหลักร้อยนะครับ หลักร้อย อาจจะภาพอาจจะสั่นหน่อยนะครับ เพราะว่าถ่ายคนเดียวนะครับ จับไมค์ด้วย จับโทรศัพท์ด้วยนะครับ ปรับปุ่มด้วยนะครับ จะมาว่าถึงปุ่มนะครับ ก็ใช้ใช้ไม่ยากนะ ใช้ไม่ยาก ปุ่มนี้คือปุ่มไมค์นะครับ ชุดนี้คือเป็นของไมค์นะครับ ตัวนี้เร่งเสียงไมค์นะครับ ตัวนี้ปิดปิดเสียง ปิดเสียง ปิดเสียง เปิด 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 เปิดเสียงไมค์นะครับ แล้วก็ปุ่มนี้นะครับ ก็เป็น Echo เป็น Effect ของไมค์นะครับ เช็ค Effect หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่เปิด Effect นะครับ เปิด Effect เปิด Effect ทีนี้มาปิดนะปิด Effect ปิดนะครับ ก็จะไม่มี Effect นะครับ Effect เอาไว้พูดไว้ร้องเพลงนะครับ เช็คเช็คเปิด Effect นะครับ ตอนนี้เปิด Effect ก็เปิดพอประมาณนะครับ ตัวนี้ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มถัดมานะครับ ก็ปุ่มเสียงแหลมของไมค์นะครับ ปุ่มนี้ปุ่มนี้นะครับ นี่คือแหลม นี่คือทุ้มนะครับ ของของไมค์นะครับ เอาไว้ปรับทุ้มแหลมของไมค์นะครับ ไม่เกี่ยวกับเสียงเพลงนะ เกี่ยวกับไมค์อย่างเดียวนะครับ ชุดสามตัวนี้คือไมค์นะครับ แล้วก็ปุ่มนี้คือเร่งเสียงที่จะไปส่งไปเครื่องบันทึกนะครับ ตัวนี้นะครับ เร่งเสียงไปบันทึกนะครับ ปุ่มนี้นะครับ ปรับเสียงเพลงเข้านะครับ ไม่เกี่ยวกับไมค์นะ ตอนนี้เอาเสียงเสียงเพลงเข้าอย่างเดียวนะครับ เสียงมาจากไหน มาจากเสียบด้านหลัง เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เสียบด้านหลัง แล้วก็บลูทูธนะครับ ตัวนี้รับบลูทูธด้วยได้นะครับ เราตัวนี้เป็นเร่งเสียงนะ เร่งเสียงเสียงเพลงนะครับ ปุ่มถัดมานะครับ เป็นเร่งเสียงออกมอนิเตอร์นะครับ ตอนนี้เราใส่มอนิเตอร์อยู่นะครับ ใส่หูฟังนะ ใส่หูฟังนะครับ คือเราจะได้ยินเสียงที่เราพูดนะ เราตอนนี้ก็ใส่โค้ดนิดหน่อย ก็ก็ได้ยินเหมือนที่ท่านได้ยินนะครับ หูฟังได้ยินยังไงก็ส่งออกไปบันทึกนะครับ ตอนนี้ก็บันทึกในในโทรศัพท์ของเรานะครับ ตอนนี้ก็บันทึกนะครับ มาดูสัญญาณออกนะครับ สัญญาณเข้านะครับ ใช้ง่ายๆนะครับ ตัวนี้คือไมค์นะครับ ไมค์ใช้เป็นแจ็คใหญ่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะถอดให้ดูนะแต่ถอดแล้วเสียงจะหายนะครับ ครับครับมาแล้วถอดแล้วเสียงจะหายนะ แล้วก็มีไมค์ตัวเล็กนะครับ ให้ด้วยให้ด้วยนะ แล้วก็มีไมค์ที่เป็นชุดที่ใส่กับหูฟังนะครับ ตัวนี้สามชุดนี้เป็นชุดไมค์นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็ ไมค์อันนี้จะเป็นหูฟังนะหูฟังที่ที่เราเอาให้ดูเมื่อกี้นะสีเหลืองนะครับเป็นหูฟังนะครับ รูถัดมานะครับเขียนว่า ยู เอส บี นะครับตัวนี้ใช้ เสียบเป็นไฟนะครับไฟเลี้ยงนะครับแต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้ไฟเลี้ยงนะครับในตัวมีแบตแบตเตอรี่อยู่นะครับก็ใช้ได้อยู่อยู่นานนะครับ แต่ว่าถ้าแบตจะหมดก็ใช้ สาย ยู เอส บี เหมือนของโทรศัพท์เสียบ ในรถก็ได้นะครับที่หัวจุดบุหรี่ก็ได้นะครับ ก็จะมีมีมาให้นะครับ เป็นหัวหัวอย่างนี้นะครับเสียบกับที่ชาร์จโทรศัพท์ได้เลยนะครับ อีกฝั่งก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวเล็กก็ใส่ที่เครื่องตัวนี้จะใส่ที่ ที่ที่รถก็ได้นะครับหรือที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับ ถัดมานะครับนี่คือเสียงนะครับที่จะมาจาก โน้ตบุ๊กนะเราต่อโน้ตบุ๊กไว้นะครับนี่เสียงนะครับเดี๋ยวจะเปิดเพลงให้ฟังนะครับ แล้วก็ รูถัดไปนะครับเขียนว่า โฟนนะครับตัวนี้ก็เอาเข้าบันทึกนะครับสองรูนี้เข้าบันทึกนะครับ หรือเอาไปต่อไปเครื่องเสียงอะไรก็ได้นะครับตัวนี้ ตอนนี้เราเส้นนี้นะครับเส้นนี้ เอาเข้ามาที่โทรศัพท์ที่กำลังถ่ายนะครับเสียงก็จะเข้าโทรศัพท์แล้วก็บันทึกแล้วก็เราก็ได้ยินเสียงทางหูฟังนะครับ นี้เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวจบแค่นี้ก่อนนะครับ